อืม
บอกเลยว่า ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเมนูนี้มีร้านนี้ร้านเดียว WHOZAab แซบในรู WHOZAab แซบในรูวันนี้เราอยู่กันที่ งงอะดิทำไมมืดขนาดนี้ เราอยู่กันที่ร้าน Integrate อ้าวมาทำอะไรร้าน Integrate เพราะเมนู WHOZAAB วันนี้มันคือ เครื่องดื่ม พบกับสุดยอดร้านค็อกเทลแห่งเมือง KhonKaen
อื
เริ่มด้วยเมนู signature ของทางร้านเมนู
ม
Integrate
อืม
เหมาะสำหรับชายแท้คอแข็งเป้งๆเดี๋ยวมาลองชิมกันดู
อืมคอแข็ง คอแข็งเป้งๆด้วยนะ อู้อันนี้ชิมเหรอ
มะขามเปียกอยู่ไหน
อ๋อ
ทุย บอกเลยว่า เห็นโบกเหล้าเข้าไปเยอะๆนะบอกเลยว่ากลมกล่อมกินง่ายสุด
อ๋อ
หอม สมุนไพร เครื่องเทศ
อืม
บอกเลยว่า ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเมนูนี้มีร้านนี้ร้านเดียวและเมนูสำหรับสาวๆก็คือเมนูนี้ Ruby Blood หรือทับทิมสีเลือด
อืม
บอกเลยว่ากินแล้วสวยขึ้น 300%
อืมอย่างนี้ก็คงต้องลองแล้วล่ะค่ะ
อุ้ยนึกว่านางสาวไทยโอ้โหกินคำเดียวสวยเลย
อืม
<laughs> รสชาติเป็นยังไง
รสชาติบอกเลยนะคะเหมาะสำหรับผู้หญิงมากเพราะว่าทานง่ายค่ะแล้วก็กลิ่นหอม แล้วก็แอบติดหวานหน่อยๆเพราะว่าจะได้ทานง่ายเนาะแนะนำเลยค่ะสำหรับผู้หญิงที่มาบาร์ค่ะ
แต่เมนูนี้ไม่มีเครื่องเทศนะครับเพราะไม่มีตาลปัตร กินแล้วดูสวยขึ้นมาเลยโอ้โห
อื
ตายแล้วพี่น้องอยากหล่ออยากสวยต้องมานั่งหน้าบาร์และ
ม
ดื่มค็อกเทลที่นี่ นอกจากนี้ยังมีเมนูค็อกเทลอื่นอีกมากมายนอกจากเครื่องดื่มยังมีอาหารด้วยอาหารที่นี่บอกเลยว่าเด็ดแต่ที่เด็ดกว่าคือค็อกเทลยอมสละเวลาขับรถ10
อืม
กิโลเพื่อมาชิมค็อกเทลที่นี่
อืมแล้วก็ถ้าใครเลิกงาน5 โมงนะตรงดิ่งมาได้เลยค่ะเพราะว่าร้านเปิด6 โมงจนถึงเที่ยงคืนค่ะ
ไม่มีวันหยุดหยุดเฉพาะวันพระใหญ่
อืมวันพระใหญ่
WHOZAab แซบในรูรูที่คุณต้องมาลองชนก่อนนะแม่
อ๋อ ชนหน่อย ชนแล้วค่ะ
ปาร์ตบอกเคยกินเหล้าแซ่บปานนี้ สุดยอดเลยวะ
อืม บ่เคยเข้าได้นี่ร้านจั่งซี้น่ะ